4 3 2 ครับ
ไบเบิ้ลบิวมาวันนี้
BibleWichapas สำหรับงานวันนี้ครับผมพูดถึงงานวันนี้หน่อย
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆนึกว่าเป็นงานแบบว่า <laughs> นึกว่าก็ใช่นึกว่าเป็นงานไลฟ์แบบว่าที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีพวกพี่ๆสื่อมาเยอะขนาดนี้ก็ทำให้ตื่นเต้นขึ้นมาเยอะเลยครับผม
<laughs> งานแบบกันเอง
อย่างกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างคะ
ก็เรา <chuckles> ใช่ <laughs>
ก็ต้องรอติดตามดูในไลฟ์ครับแต่ก็พวกเราก็จะทำให้สนุกที่สุดครับ
ก็น่าจะเดาได้นะว่าเรามาที่ไหนนะ
ใช่
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
โอ้อยู่แล้ว
พร้อมครับพร้อมพร้อมมาก
<chuckles>
อ่ะ
และนี่สาย
ปกติเล่นกีฬาแบบนี้ไหมคะเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหม
ปกติผมถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถ drift กันนะผมแต่ว่าโกคาร์ทไม่ได้เล่นมานานนะครับก็อยาก
อืม
มาลอง <chuckles> ใช่
เอาว่าเป็นสายความเร็วอยู่นะใช่ไหม
<laughs>
ก็นิดหน่อยครับผม
<chuckles>
แล้วบิวล่ะคะ
ของบิวก็ชอบขับรถอยู่แล้วครับแล้วก็ที่พัทยาเขาก็มีสนามโกคาร์ทแบบนี้เวลาตอนอยู่ชลบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่
พร้อมครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก่อน <laughs> ไม่มีหรอก
อ่าไม่มีไม่มี พูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราหน่อยสิไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม
โอ้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ช้อปปิ้ง
<chuckles> เอาใครก่อน <chuckles> โอเค
ช่วงนี้ช็อปกล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับผมช่วงนี้แบบว่ากำลังอินกับกล้องฟิล์มกับฟิล์มนะครับผมน่าจะ
อืม
ซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่าครับผม
<chuckles>
แต่อย่างของบิวนี่คือคติประจำใจอะไรนะชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมอ่ะ
ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับแต่ก็
เออ
รู้สึก คำนี้ใช้บ่อยไปแล้ว <laughs> ก็ต้องประหยัดลงบ้างแต่ก็ต้องใช้ต้องช็อปแล้วเพราะว่าเราเป็นสายช็อปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่วันนี้โปรแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเอ่ย
โอ้ใครจะอดใจไหวอะ <chuckles>
ใส่ตะกร้าไว้เต็มเลยไหมคะตอนนี้ เล็งอะไรไว้บ้างคะเล็งอะไรไว้บ้าง
ช่วงนี้ก็เน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับก็เน้นเป็นในทางแบบครีมบำรุงเซรั่มนู่นนี่นั่นเลยครับ
อ๋อแต่ทางนู้นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดๆแต่ทางนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<chuckles> ครับผม
มีให้อวดทุกอาทิตย์ครับ <chuckles>
มีแนะนำกันไหมคะแบบว่าเออตัวนี้ดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ต้องเก็บสต็อกฟิล์มไว้นะเพราะราคามันขึ้นแล้ว <chuckles>
<laughs> เก็งกำไรเวอร์
ใช่
อ่ะแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่า ใช้กล้องฟิล์มค่ะ
อ๋อคือก็พกไปตอนเราไปคือเราเพิ่งมี World Tour กันนะครับแล้วก็ผมก็พกแบบว่ากล้อง
อืม
compact ไปเพื่อจะไปถ่ายแบบว่าเก็บ ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ความทรงจำ
ไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่ายพวกพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้ก็เหมือนแพร่กระจายไปเรื่อยๆครับก็นักแสดงใน
ใช่
KinnPorsche หลายคนก็เริ่มมีกล้องฟิล์มเป็นของตัวเองกันแล้ว
อยู่ดีๆก็มีแบบว่า ใช่กล้องฟิล์ม
ชวนให้แฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ โปรแรงขนาด
อา
ใช่ครับผมถ้าอย่างที่คุณจักรพันธ์ชอบพูดนะครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับผมโปร 11.11 นี้น่าแรงที่สุดแรงมากเลยครับผมแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันให้มันๆเลยครับ
แรงมาก ใช่แล้วก็ 11.11 เขามีโปรโมชันเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันก็รับรองว่า ไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับ <laughs>
อ๋อไม่เบา งั้นถามถึงเรื่องที่เพิ่งกลับจาก World Tour นิดนึงเป็นยังไงบ้างเอ่ย
นะคะ
เหนื่อย <laughs> ไม่แต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลย
โอ้ <laughs> อืม สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอะ
อืม
รู้สึกว่าตอนมี World Tour อยู่มันแบบมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีความเหนื่อยทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอมันเสร็จหมดแล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่า คิดถึงเสียงวุ่นวายนั้นจังเลยอยากให้กลับมาอีกครับ
ไม่ต้องกลัวเขาบอกว่าเหงาเหมือนกันนี่แสดงว่าคือที่นู่นสนุกสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
สนุกมากครับ
อืมๆๆ
แสดงว่าจะต้องมีแบบ
เหงาแบบนี้ต้อง
ต่อไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะ 5 ประเทศ
เอ อ
I don't know.
ไม่รู้ครับ <laughs> อาจจะ
<laughs>
มีเสียงเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่จะให้เราแบบไปต่อ
อู้มีครับเยอะมากครับก็พวกเราก็อยากทำต่อเหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ้โฮมา ใช่ อืม
ประทับใจอะไรบ้างครับที่ไป
แต่
โอ้โฮคือ
โอ้อย่างแรกเลย ก็เป็นแฟนคลับครับที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่ารักกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็ผมเนี่ยภูมิใจในตัวทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยครับ
yeah sure อืม ใช่คือของผมประทับใจก็อย่างที่บิวพูดก็คือแฟนๆแล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่ทีมผู้จัดหรือว่าทีมBe On Cloud ของเราเองอะคือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่บอกว่าในช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่คนทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันออกมาดีให้ได้ครับผม
อืม
เหมือนอันนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองเหมือนพักนิดนึงหรือเปล่าเพื่อเตรียมอะไรต่อ
อืม <laughs> อ่า
<laughs> ใช่ก็เหมือนได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็ช่วงนี้พวกเราก็ลุยสายงานลุยสายงานอย่างเดียวแล้วก็ อยากจะทำ project ใหม่ๆเหมือนกันครับ
แล้วงานเขาดาวน์นี้อะไรยังไงบ้างเอ่ย
อย่างปีใหม่นี้ที่หินกันมา
อ๋ออันนั้นคือแบบว่าแค่ hint
หินเฉยๆ
นิดหน่อยครับผมเพราะไม่อยาก spoil ครับผมเอาไว้แค่นั้นก่อน
<laughs> เอาไว้แค่นั้นก่อน
แสดงว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่
ครับ
<laughs>
<laughs>
เอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ไม่บอกเลยไม่บอกอะไรเลยไม่ใบ้อะไรเลย
บอกไม่ได้จริงๆครับผม
โอ้ พวกผมก็รู้เท่ากันทุกคนนะครับ <laughs>
<laughs>
เราทำเป็นขนาดมือว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน เขาบอกงานในฮองานในฮอ
เออเขาบอกงานจัดในฮอโป
ในหอ
เอาบอกงานจัดใน
นะครับ
ประมาณนี้
ฮอ
หรือเปล่า
เออ
ไม่เท่ากันเลยอ่ะ
เอา save ไว้ก่อนนะแบบว่า save ไว้ก่อน <chuckles>
<laughs> เซฟไว้ก่อน ประมาณนี้
ต้องถามว่าเราเตรียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่า special เลยนะส่งท้ายปีใด
อื ม
โอ้อ่า
โอเคก็เป็นแบบช่วงเทศกาลอะเนาะก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุกๆคนก่อนปีใหม่เนาะก็อยากจะ
อืม
ทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
เล็กๆน้อยๆ
<laughs> เล็กน้อย
ๆเล็กน้อยจริงๆใช่ไหม
ครับผม
เล็กน้อยจริงๆเล็กน้อยจริง
ใช่ครับ <chuckles>
แล้วจากนี้อะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆอีกไหมเอ่ย
จากนี้เหรออ่ะ
จาก
มีอะไรปะ
ก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไป ต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆ
อืม
ครับผมแต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้าง
<laughs>
แล้วก็ เรายังมีโปรเจกต์ครับผมเรามีโปรเจกต์ ในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆตอนนี้
พูดไม่ได้จริงๆครับ
ไบเบิ้ลพูดไม่ได้บิวพูดได้ไหม
<laughs> เขาบอกว่าพูดไม่ได้ผมก็ไม่น่าพูดได้
โอเคงั้นฝากแล้วกันเนาะ
ครับ
ฝากให้ติดตามพวกเราค่ะ รวมถึงงานวันนี้ด้วย
โอเค
I can do it in English. Go ahead.
โอเค ก็ สำหรับงานวันนี้นะครับ 11 11 Sale Fest นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ถัดๆไปจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีกไหม ก็สามารถรอติดตามได้ของทาง Be On Cloud เลยครับผม <chuckles>
All right, guys, don't forget to follow us on Be On Cloud social media channels. And for today, 11/11 sale for Central and Robinson. Don't forget to come watch the live and have fun with us. As you can see, we're at a go-kart, so you can guess the activity. So please come and support us.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
insert เรียงมาเลย
Insert เลยค่ะ